พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีข้อวัดที่ปรากฏอยู่ในวินัยข้อหนึ่งก็คือว่า โพธิยังคณวัตร วัดที่ลานโพธิ์นั้นใครก็ตามที่ ทำข้อวัด บริเวณลานโพธิ์บุคคลนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นการอุปถาก บำรุงพระสัมมา สัมพุทธเจ้า นั้นเมื่อเราบูชา สักการะต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ ก็เหมือนกับว่าเราบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในทางกลับกันใครก็ตามที่ ประทุษร้าย ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ครับสวย
หรือพระพุทธปฏิมาซึ่งเป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า ด้วยจิตที่ประทุษร้าย บุคคลนั้นก็มีกรรมน้ำหนักเทียบเท่ากับอนันตริยกรรมเลยทีเดียว นี่ นั้นเมื่อเราได้บูชาสักการะ ด้วยการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า กุศล ที่จะชื่อว่าน้อยไม่มีจิตทันเตนิพุเตวาปิสเมจิเตสะมังพลังเจโตปณิธิเหตุง สัตตาคัจฉันติสุคติงพุทธเจ้าจะทรงพระชนอยู่ก็ตาม ปรินิพพานไปแล้วก็ตาม เมื่อจิตคิดจะบูชาสม่ำเสมอ ผลบุญก็ย่อมสม่ำเสมอ เพราะเหตุที่ตั้งจิตไว้ชอบสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่ สุคติ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็นิมนต์ท่านอาจารย์สมบูรณ์ได้ นำพาครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยมได้น้อมจิตน้อมใจในการบูชาสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์ในค่ำคืนของคืนในวันนี้
ลำดับต่อไปก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจน้อมระลึกนึกถึงคุณของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเสียสละบำเพ็ญบารมี นับตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์พระศรีอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป ไม่ว่าจะประสบทุกข์ปานใดก็ตาม พระองค์ก็ไม่ทอดทิ้ง ธุระ ในการ บำเพ็ญบารมีจนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอกราบพระเถระเป็นต้นเสียงนะครับในการกล่าวนำตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พระธรรมและพระอริยสงฆ์
พระธรรมและพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอกราบนอบน้อมบูชาพระคุณ
ขอกราบนอบน้อมบูชาพระคุณ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงเสียสละ
ผู้ทรงเสียสละ
สั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน
สั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน
ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
แด่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
แด่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันเป็นบริโภคเจดีย์
อันเป็นปริโภคเจดีย์
ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ทรงใช้สอย
ทรงใช้สอย
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย
มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น
มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น
และด้วยการปฏิบัติ
และด้วยการปฏิบัติ
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
ขอกุศลผลบุญ
ขอกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ได้บรรลุถึง
ให้ได้บรรลุถึง
ซึ่งพระนิพพานเทอญ
ซึ่งพระนิพพานเถิ
สาธุสาธุ
ด สาธุ
สา ธุ ต่อแต่เราท่านทั้งหลายจะได้ประทักษิณต้นพระศรีมหาโพธิ์สามรอบพร้อมทั้งกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยนะครับ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง
หังสัม
สัมมาสัมพุทโธ
สัมพุท
วิชาจรณสัมปันโน
จารณ โน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆมุจุปฏิปันโน
มันจะไหม้พลาสไหม้พลาสติกไหม้พลาสติก
ภะคะวะโต
ต้องเอาออกให้หมด
สาวก สังโฆ
มันเป็นพลาสติก
ญายปฏิปันโนภะคะวะโต
ต้องเอาออกดำๆก่อน
สาวก สังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะดิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเข
ไหม้พลาสติก
ตัง โลกัสสาติอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะดิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย อาขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี สาวกสัง ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต โมจติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวะนลพันตเต ปทาคิเน ยานิทโพตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันทนิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ ปิสังกาจะสุนันตุภาสิตังกัสมาหิโบตานิสาเมธัสสะเตเมตังกโรธมานุสิยาปัจจยติวะจาระโตจะหารันติเยมะลิงตัสมาหิเนระตดาอัมปมาตายังกินชีวิตัง ทวาหุรังวะสาเกสุวายังรัตนังปณิตานาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคะอมตังปณิตังยัตถาชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกณยิธัมมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธเสตุป ปริวันนเยสุจิสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติอิธัมมิธัมเมรัตนังบานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาทัสตังปัสสะทาจัตตาริเอตานิโยกานิโหนติเตตาทิเนยาสุขตาสัสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิธัมเมสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทันเนนะนิกามิโนโกตมสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิไกหลาตามุทานิพุเทงกุชมานาอิธัมมิสังเกรัตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยตินนากิโลปัทวิสิ สิยาจตุปิวาเตมิอสัมปะกัมมิโยตตุปมังสาบริสังวดามิโยอริยสัจจานิอเวจปะสติอิธัมมิสังเกรัตนะปณิตังเอ
เมื่อไหร่
เต นะสัจเจ
เมื่อ
นะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภิพระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจามิเตโหติภุสัพพมาตา
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ วันนี้อ่ะ หลบหลบหน่อย เดี๋ยว
นาเตภ
เดี๋ยวผมจะแบ่งเมบ้าง
วังอาธรรมมาทิยันติดัม
พอถ่ายปั๊บลงเฟซเลย
มิสังเก รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวาสดาสนสัมปดายตยาสุธัมมาชหิดาภวันติสกายเทนิวิจิเกจิตัญญสีลามปตาวาปิยทานิกินจิจโตอปายเยหิจเวปโมโตชาจาพิธานานิอภะโพ กาตุอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวะอาภาโปโสตาสปติจกายาปะปะตาเทตปะทาสวตาอิธัมปิสังเฆรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปะโคเมยตาโพสิตาเกเกมานามาเสปะธัมมสมิงเกเมตาโทปะมังธัมมวรังอเทสยเนภะนาคามิงบารมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังบานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวระอโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังโบราณนวังนาทิสัมภวังวิรัตเจตายติเกภวสมิเต ขีนบีชา อิจันตานิพันติธีระยัตถายัมปะทีโปอิธัมปิสังเฆรัตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทโพตานิสัมมาคตานิภมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมโนสโพจิตังโพธังนามาสามสุวะทิโหตุยานิทโพตานิสัมมาคตานิภมมานิวายานิวะอันตลิเกตถาคตังเทวมโนสโพจิตังธัมมังนามาสามสุวัติโหตุยานินะโพ ตานิสัมมากตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเกตถาคตังเทวมนุสโภจิตังสังฆังนามาสามสุวัติโห ตุเทวตาปฏิอาทิโจ รติมาปฏิจันติมาสันนโทคติโยตปฏิชายตปฏิพระมโน อัตสัพพะโมรตา พุทโธตปฏิเตชะสาทิวตปฏิอาทิโจ รติมาปฏิจันติมาสันนโทคติโยตปฏิชายตปฏิพระมโนอัตสัพพะโมรตังพุทโธตปฏิเตชะสาทิวตปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนโทคติโยตปฏิชายตปฏิพระมโนอัตสัพพะโมรตังพุทโธตปฏิเตชะสา เอเตนะสัจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา สา ธุสาธุ สาธุ ต่อไปขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญ
ขออุทิศส่วนบุญ
อันเกิดจากการบูชาสักการะ
อันเกิดจากการบูชาสักการะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
และบุญอันเป็นไปในทาน
และบุญอันเป็นไปในทาน
ศีลและภาวนา
ศีลและภาวนา
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย
พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้
อยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้
ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราช
ตลอดทั้งท้าวสักกะเทวราช
ท้าวจาตุมหาราชิกา
ท้าวจาตุมหาราชิกา
พญายมราช
พญายมราช
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
และอบรมไตรสิกขา
และอบรมไตรสิกขา
เพื่อความพ้นไปจากวัฏทุกข์
เพื่อความพ้นไปจากวัฏทุกข์
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปกราบลาพระรัตนตรัยนะครับ พร้อมทั้งขอขมาพระรัตนตรัยเพื่อมีการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่เราท่านทั้งหลายได้ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย การขอขมานี้เพื่อความไม่มีโทษเพื่อความสำรวมระวังต่อไปนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กายเนวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ กายเนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กายเนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะสังเค สาธุสาธุสาธุไปกราบพระเถระนะครับ พระอาจารย์บุญมีนะครับ กราบพระกราบ กราบ
อนุโมทนา สาธุสาธุสาธุ ขอความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปในกุศลธรรม ของเราท่านทั้งหลายจง บรรลุถึงเป้าหมายสูงสุด ตามความปรารถนาสมควรแก่ธรรมทุกคนทุกท่าน